สวัสดีทุกคนครับ คือวันนี้เรามาถ่ายคลิปแล้วนะครับ คือไม่ได้ถ่ายคลิปมาสามวันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวแปะผนังอย่างนี้นะครับ นี่ตัวแปะผนังอย่างนี้นะครับ นี่ตัวแปะผนังอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ติดไปแล้วบางอันที่กระทะ อันนี้ก็คือในครัวครับ นะครับนี่ ขั้นแรกนะครับ แกะพลาสติกออกนะครับแป๊บนึงครับ ครับ แกะพลาสติกออกเลย นี่ นี่มันจะมีพลาสติกติดมาแล้วก็ดึงออกเลยครับ นี่ดึงออกแล้วก็ทิ้งถังขยะนะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปปิดผนังนะครับ นี่นะครับทุกคนเราจะติดอย่างนี้ นะครับ ติดแปะเลยอย่างนี้ ครับ แปะครับ แปะเลย แปะ แปะแล้ว อย่างนี้ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ต้องกดเข้าไปแน่นๆนะครับ แล้วก็เอานี่สามารถแขวนได้นะครับ คว่ำลงครับ ฝังเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ครับคนเราจะได้สอดแบบนี้นะครับ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แปะมาแค่แปะพวกอันนั้นอย่างเดียวจะมาแปะกุญแจรถแบบนี้ได้ครับ เอาไว้ห่วงแบบนี้ นะครับนี่แปะไปอย่างนี้ครับ
การแข่งขันครั้งนี้มันจะเป็นการแข่งขันที่บอกเลยว่ามันก็ต้องดุเดือดด้วยความสามารถทั้งสามคนแต่ละคนโดดเด่นกันมาก
นี่แปะไปอย่างนี้ ใช้เชือกกุญแจนี่ก็ได้ ใช้เชือกลูกเสือก็ได้นะครับ หรือกุญแจลงกุญแจรถ แล้วก็หมวกลูกเสือครับ แขวนไปอย่างนี้
จิมมี่
นะครับ
สำหรับการแข่งขัน
แขวนไป
รอบชิงชนะเลิศ
อย่างนี้นะครับ
ถึงสาม
ก็เป็นแค่นี้นะครับ สำหรับนี่มันจะเป็นกล่องมาอย่างนี้เลย ในลาซาด้านะครับนี่เป็นกล่องมาอย่างนี้ มีเยอะแยะมากมายครับ ทุกคนครับ ถ้าเราแปะแล้วแปะเลยนะครับ ถ้าแปะแล้วดึงออกเป็นรอยอย่างนี้ครับนี่ ผนังบ้านสีหลุดหมดเลยครับ นี่ครับดู สีหลุดครับนะครับ ปิดแล้วปิดเลยนะครับ อย่าแกะออกมาครับ แกะออกมาแล้วมันก็จะ ผนัง สีหลุดนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายแค่มารีวิว ที่แปะ ก็แปะได้ครับ ได้ทุกที่เลยครับ บ๊ายบายครับ